ครับ พบกันอีกครั้งใน EP ที่ 18 สำหรับรายการพระลึกลับพระหาที่มายากพระแปลกพระที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องนี้ได้รับความรู้ความเป็นมาของพระรุ่นดังกล่าว เมื่อท่านพบเจอจะได้ไม่ปล่อยหลุดมือไปในราคาถูก หรือโดนกินตับปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว เพราะพระบางองค์เป็นพระเก่าหายาก และมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ถ้านำไปให้คนอื่นบูชาต่อ สามารถทำเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 10 อันดับพระลึกลับพระแปลก พระหาที่มายาก พระเซียนชอบกินตับ ในชุดที่ 18อันดับที่ 10 เหรียญหลวงพ่อสัมฤทธิ์วัดต้นสน จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อสัมฤทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประดิษฐานที่วัดต้นสน ที่บ้านแหลมเพชรบุรี เหรียญรุ่นแรกสร้างในราวปีพ.ศ. 2500 วัดต้นสนตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในชุมชนบ้านแหลมและเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆของชาวบ้านแหลม วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมิ่งขวัญของชาวบ้านแหลม คือหลวงพ่อสัมฤทธิ์ กล่าวถึงหลวงพ่อสัมฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปองค์ยืนปางห้ามสมุทร ศิลปะสมัยลพบุรีหล่อด้วยสำริดมีความสูง 80 เซนติเมตร พระอุระกว้าง 30 เซนติเมตร กษัตริย์มอญเป็นผู้สร้างในราวปีพ.ศ. 1600 เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานณวิหารวัดต้นสน เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป โดยชาวชุมพลบ้านแหลมส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง และก่อนออกทะเลไปจับปลา มักนิยมเข้าไปกราบสักการะขอพรจากหลวงพ่อสัมฤทธิ์ให้ช่วยปกป้องรักษาคุ้มครองพ้นพยันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากท้องทะเล เหรียญหลวงพ่อสัมฤทธิ์เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในวงการพระ มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมค้าขายดีและแคล้วคลาดปลอดภัย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าวเลย และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 9 เหรียญกลมรุ่น 2 หลวงพ่อกันวัดพญาติการามหรือวัดพญาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญกลมรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2478 หลวงพ่อกันเป็นหนึ่งใน10คณาจารย์ผู้มีพลังจิตสูงซึ่งในปีพ.ศ. 2452 ที่จังหวัดนครปฐมได้มีการชุมนุมพระอาจารย์จากสำนักต่างๆทั่วประเทศไทย มีการทดสอบวิทยาคมและพลังจิตจากพระอาจารย์ทั่วประเทศที่ได้รับนิมนต์มาร่วมพิธี100 กว่าองค์ซึ่งแต่ละจังหวัดได้จัดให้มีพระอาจารย์เดินทางไปร่วมพิธีโดยมีการทดสอบพระอาจารย์ต่างๆครั้งละ10 องค์ที่บริเวณวัดปฐมเจดีย์ ในการทดสอบครั้งนี้ได้มีกติกาว่าให้เอาท่อนไม้มา1ท่อนวางบนม้า2ตัวแล้วเอากบสายไม้วางไว้บนท่อนไม้แล้วประธานฝ่ายสงฆ์จึงบอกกติกาว่าอาจารย์องค์ใดสามารถทำกบสายไม้วิ่งสายไม้ไปกลับได้โดยกบไม่หล่น ทำการทดสอบกันถึง3 วัน 3 คืนพระอาจารย์ส่วนมากสามารถใช้จิตบังคับให้กบวิ่งไปได้แต่กลับ วิ่งกลับไม่ได้ที่ทำให้กบสายไม้ไปกลับได้มีด้วยกัน10 รูปใน10 รูปนั้นมีหลวงพ่อกันเป็นหนึ่งใน10 รูปด้วย เหรียญกลมของหลวงพ่อกันวัดพระญาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหรียญนี้จัดสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2478 โดยหลวงพ่ออั้นได้จัดสร้างเพื่อแจกผู้ที่มาร่วมทำบุญในการปลงศพหลวงพ่อกัน บางข้อมูลก็บอกว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างในสมัยหลวงพ่อกลั่นยังไม่มรณภาพโดยพิจารณาจากศิลปะและเทคนิคการสร้าง ลักษณะเป็นเหรียญทรงกลมปั๊มขอบกระบอกหูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกันนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์มีอักขระยันต์โดยรอบด้านหลังเหรียญเป็นยัน และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาภาพว่าตกควายหรือโดนกินตับเนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าวและพระรุ่นดังกล่าวก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 8 เหรียญหล่อเจ้าสัวพิมพ์ซุ้มดอกพิกุลหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2475 หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นอริยสงฆ์ที่มีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพศรัทธาสูงมากที่สุดรูปหนึ่ง หลวงปู่ได้สร้างพระเครื่องและเครื่องรางของขลังไว้เป็นจำนวนมาก พระยอดนิยมที่หลวงปู่บุญสร้างขึ้นนั้นจะเป็นพระผงจินดามณีในพิมพ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีพระเนื้อโลหะต่างๆ ที่เป็นที่นิยมกันมาก เช่นเหรียญเจ้าสัว แต่เดิมเรียกกันว่าเหรียญสูงกระจัง ซึ่งก็สร้างมีหลายเนื้อทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองแดง และในการสร้างแต่ละครั้งก็จะมีการสร้างเพื่อแก่กรรมการอย่างเช่นเหรียญเจ้าสัวพิมพ์ซุ้มดอกพิกุล เหรียญหล่อเจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์ซุ้มดอกพิกุลเป็นหนึ่งในเหรียญหล่อยอดนิยม ซึ่งมีพุทธคุณครบทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภดังชื่อเหรียญว่าเหรียญเจ้าสัว ซึ่งสร้างเมื่อปี 2475 นั่นเอง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 7 เหรียญหล่อหลวงพ่อศิลป์วัดรางวาน จังหวัดราชบุรี เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2470 วัดรางวานเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2323 สมัยอาณาจักรธนบุรีเป็นอาณาจักรของไทยช่วงสั้นๆ มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงองค์เดียวคือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตาก ต่อมาวัดรางวานได้พระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2419 ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และท่านทรงได้มานมัสการหลวงพ่อศิลป์วัดรางวาน โดยพระราชทานรูปภาพให้กับหลวงพ่อศิลป์เป็นที่ระลึกด้วย หลวงพ่อศิลป์พุทธสโรได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายในยุคนั้น และบรรดาเสือโจรในยุคนั้นได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อศิลป์หลายคนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเหรียญหลวงพ่อศิลป์ได้รับความนิยมมากในชาวบ้านแถบนี้ ถึงขนาดต้องมีการปล้นเอาเหรียญของหลวงพ่อศิลป์กันเลยทีเดียว เพราะว่ามีประสบการณ์เยอะจึงได้รับความนิยมสูง แต่สร้างน้อยไม่มากนัก และมีการสร้างหลายครั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 ถึง 2472 โดยประมาณ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 6 เหรียญหล่อหลวงพ่อพัดวัดโขดเขมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2467 วัดโขดเขมาราม นอกจากจะเป็นวัดที่เป็นที่รวมจิตใจชาวพุทธใช้ประกอบศาสนกิจตามประเพณีต่างๆแล้ว ก็ยังเป็นวัด ที่เป็นแหล่งส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและสร้างความรักความสามัคคีของชุมชนอีกด้วย และเป็นแหล่งรวมใจของชาวบ้าน เจ้าอาวาสพระภิกษุและญาติโยมได้ช่วยกันทำนุบำรุงกันสืบต่อมา ได้สร้างอาคารเสนาศาสนาต่างๆอย่างมั่นคงสวยงาม ดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้วัดโขดเขมารามยังเป็นวัดที่มีพระภิกษุที่ทรงคุณวุฒิคุณธรรมเป็นที่ยอมรับ โดยอดีตเจ้าอาวาสของวัดโขดเขมารามเคยได้เป็นถึงเจ้าคณะตำบลบ้านค้อและเจ้าคณะอำเภอบางปะหันด้วย โดยเหรียญหล่อหลวงพ่อพัดวัดโขดเขมารามถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหล่อยุคเก่า มากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประสบการณ์ด้านคงกระพันแคล้วคลาดไม่เป็นสองรองใคร เหรียญหล่อหลวงพ่อพัดวัดโขดเขมารามเป็นหนึ่งใน5เหรียญหล่อยอดนิยมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างน้อยและหายากมาก และนี่คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าวและพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดธรรมนบจังหวัดราชบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2462 หลวงพ่อแดงวัดธรรมนบท่านได้สร้างเหรียญปั๊มรูปเหมือนของท่านขึ้นในปีพ.ศ. 2462 กล่าวกันว่าเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นที่ระลึกเนื่องในงานทำบุญฉลองอายุครบ 60 ปีของท่าน จัดเป็นเหรียญยุคเก่าอีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดราชบุรีสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2462 เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อแดงวัดธรรมนบมี2บล็อก สมัยก่อนแยกบล็อกด้วยการดูที่โบเรียกว่าบล็อกศรห่างกับบล็อกศรชิด โดยมีจุดสังเกตที่หัวลูกศรที่มีเลข 24 และมีระยะห่างไม่เท่ากัน โดยพิมพ์ศรห่างหัวลูกศรจะไม่ติดกับโบด้านล่าง แต่พิมพ์ศรชิดหัวลูกศรจะยาวจรดที่โบสร้างด้วยเนื้อทองแดงและทองแดงกะไหลทอง มีรูปร่างลักษณะเหรียญที่คล้ายกันกับเหรียญปั๊มรูปเหมือนของหลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่งที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ.
2461 โดยเฉพาะอักขระขอม ทั้งในด้านหน้าและด้านหลังเป็นอักขระขอมเหมือนกันต่างกันบ้าง ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 4 เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดวังสำโรงอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2460 เหรียญหล่อจอบหลวงพ่อเงินออกวัดวังสำโรงจังหวัดพิจิตรจัดว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทันหลวงพ่อเงินปลูกเสกคนเก่าแก่สมัยก่อนเล่าว่า องค์พระเป็นโลหะส่วนที่เหลือจากการหล่อพระประธานในโบสถ์เก่าวัดวังสำโรง ซึ่งได้เรี่ยรายขอรับบริจาคโลหะที่จะมาหล่อหลอมเช่นทองเหลืองเงินทองนาคขันทองเหลืองจากชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธามาหล่อเป็นจอบหลวงพ่อเงินซึ่งคนเก่าแก่เล่าว่าในการหล่อนั้นได้มีการปลูกเสกช่วงกลางคืนทั้งคืนช่วงที่ทำพิธีเททองหล่อได้เกิดลมพัดแรงคล้ายฝนจะตกหนัก แต่ก็ไม่ตกและเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์จนหมดไปในชั่วขณะ ส่วนรุ่นที่สองที่สร้างถัดมาก็มีลักษณะเหมือนรุ่นแรกสร้างและปลูกเสกในปีพ.ศ. 2505 เรื่องในงานฝังลูกนิมิตของทางวัดวังสำโรงอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรโดยจัดพิธีปลูกเสกใหญ่มากมีหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนหลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงพ่อพรมวัดช่องแค หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วและเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นร่วมปลูกเสกอีกมากมาย พุทธคุณเป็นเลิศในด้านแคล้วคลาดป้องกันพยันอันตรายไม่ตายโหง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกที่มาของพระรุ่นดังกล่าวและพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 3 เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อสัมฤทธิ์ วัดนาโคกจังหวัดสมุทรสาคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ.
2460 จังหวัดสมุทรสาครมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางห้ามสมุทรที่ชาวสมุทรสาครเคารพนับถือกันมาก หลวงพ่อสัมฤทธิ์เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรของวัดนาโคก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีประชาชนมากราบไหว้และปิดทอง หรือบนบานศาลกล่าวกันทุกวัน และในทุกๆปีจะมีการจัดงานประเพณีประจำปี ซึ่งมีผู้คนทั่วทุกสารทิศมาร่วมงานด้วยความเลื่อมใสศรัทธา น้ำมนต์ของวัดนี้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก บ้างก็มาขอพร บ้างก็มาบนบานศาลกล่าว และต่างก็ประสงค์กันทุกรายไป เป็นที่โจทย์ขานกันต่อมาในความศักดิ์สิทธิ์ และชาวบ้านก็ขนานนามท่านว่าหลวงพ่อสัมฤทธิ์ เนื่องจากพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปสัมฤทธิ์และเมื่อมาขอพรแล้วก็จะสัมฤทธิ์ผลทุกประการ ในปีพ.ศ. 2460 ได้มีการจำลองรูปพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์นี้ขึ้น ด้วยการทำเป็นแบบเหรียญหล่อโบราณ ซึ่งปัจจุบันเหรียญนี้หาชมได้ยากแล้ว ชาวบ้านในแถบนั้นหวงแหนกันมาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกที่มาของพระรุ่นดังกล่าวเลย และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่2เหรียญหล่อชินราชหลังยันหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2460 หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธามาก ท่านได้ศึกษาวิทยาคมกับพระอาจารย์หลายรูปแลกเปลี่ยนวิชาก็มากมายหลายท่านเช่นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงพ่อตาดวัดบางวันทองพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์วัดอรุณเป็นต้นกิตติศัพท์ของท่านล่ำลือกันมากถึงวิชาอาคมต่างๆของท่าน หลวงพ่อคงได้รับกิจนิมนต์ปลูกเสกวัตถุมงคลอยู่เสมอ มาเสกที่วัดสุทัศน์ก็บ่อยครั้งถึงขนาดสมเด็จพระสังฆราชแพรยังออกปากว่า ท่านคงรู้เยอะจิตกล้าแข็งจริงพิธีพุทธาภิเษกสำคัญมักจะมีรายชื่อของท่านเสมอ หลวงพ่อคงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลบางกระพร้อมและแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ในปีพ.ศ. 2464 และท่านได้สร้างวัตถุมงคลมากมายหลายชนิดเช่นเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรเหรียญหล่อหนุมานแบกพระสาวก เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลังยันเป็นต้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกที่มาของพระรุ่นดังกล่าวและพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่1เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนพิมพ์ปักเป้าจังหวัดพิจิตร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2456 ในราวปีพ.ศ. 2456 พระครูร้อมเจ้าอาวาสวัดห้วยเขนอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรในสมัยนั้นได้ขี่ช้างไปหาหลวงพ่อเงินที่วัดบางคลานเพื่อขอให้ท่านไปช่วยสร้างวัดห้วยเขนโดยได้นิมนต์หลวงพ่อเงินพุทธโชติวัดบางคลานให้มาช่วยสร้างและบูรณะโบสถ์และวัดวาอารามที่วัดห้วยเขน หลวงพ่อเงินท่านได้จำพรรษาที่วัดห้วยเขนเป็นเวลา5 ปีและได้สร้างรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินจอบใหญ่จอบเล็กและพระเนื้อดินขึ้นเพื่อหาปัจจัยในการบูรณะวัดห้วยเขน รูปหล่อมีจำนวน4พิมพ์ด้วยกันจำนวนการสร้างไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน พระหลวงพ่อเงินนั้นเนื้อพระจะออกเป็นเนื้อทองผสมสีออกเหลืองอมเขียวในบางองค์จะเห็นคราบเบ้าและเม็ดกรวดติดอยู่ พุทธคุณเทียบเท่าวัดบางคลานทุกประการ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง ครับ และนี่ก็คือ10อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่18และพบกันอีกครั้งในชุดที่19อย่าลืมกดติดตาม กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ